คอยนะเคียวนะรอก่อนนะอย่าเพิ่งกินนะ รอก่อนนะ คอย อย่าเพิ่งกินนะ ใจเย็นๆนะ เข้าใจไหม ใจเย็นๆ บอกให้กินค่อยกินนะ คอย เคียว กินได้เชิญ
อ้าวก็ลองดูสิ
เป็นยังไงบ้างอาหารอร่อยไหมวันนี้ฮะ คอยก่อนเร็วคอยก่อนคอยก่อนคอยก่อนนั่งลง นั่งลงคอย คอยนะ คอยก่อนนะ รอนะเคียวนะรอก่อนนะ
มาก็ไปอาบน้ำขี้เสร็จขี้เสร็จ
เชิญ ดีมาก
อย่าเยอะนะอ่าอย่าเยอะ อย่าเยอะนะ ไม่ต้องทำแก้ไขตกเอาขึ้นมากินเลย
เคียวคอยก่อนเร็ว ซ้ายเคียว คอย คอยก่อนคอยก่อน